โอเค say hello ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์แล้วก็ชาว ARK ชาวคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องกล้อง TH Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาต่อกัน part ที่ 12 นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมก็เอามาอัดในบ้านนะครับผมก็มานั่งโต๊ะกินข้าวเล่นนะ <laughs> ไม่มีที่จะอัดแล้วนะผมก็ลืมอัดตรงนี้โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะทำโรงฟักไข่นะครับดีๆมาติดบ้านกันนะครับผมผู้ชม แต่สำหรับคนที่บอกว่าให้ผมเนี่ยไปจับมานากาเมียนะครับ แล้วก็ไปจับเป็ดนั่นน่ะ เดี๋ยวผมก็จะจับ part อื่นให้นะครับ ถ้าเจอเนี่ยผมจะจับให้เนาะนะครับ แต่ part นี้ผมขอทำโรงฟักไข่ก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าโรงฟักไข่เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการฟักไข่นะครับ ตอนนี้ไข่ของผมในสต็อกเนี่ยก็เยอะแล้วนะ ในตู้มีไข่เยอะมากเดี๋ยวผมให้ดู นี่มีทั้งไข่โอ้โหไข่ไวเวิร์นไข่ล็อกเด็กนะครับ มีไข่ทีเล็กอะไรไม่รู้เยอะไปเลย5-6 ฟอง7 ฟองนู่นนะ <laughs> อย่างเยอะนะครับผู้ชมนะ โอเค ตอนแรกเนี่ยเราต้อง ทำ foundation ก่อนนะครับผมจะใช้เป็นfoundation ไม้นี่ละกันนะฮะ ง่ายดีเนาะผมก็เอาเป็นโต๊ะโอโซนี่แหละนะครับ แต่ไม้ตอนนี้คือหมดนะฮะ เราไม่รู้ว่าจะมีไม้เหลือหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูก่อน ด้านล่างมีไม้หรือเปล่า โอ้โห มีอยู่1,000 กว่าเอง งั้นเอา1,000 กว่านี่มาก่อนนะฮะผู้ชม ขี้เกียจไปตัดละ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ ขี้เกียจไปตัดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาไม้ใส่กันไป แล้วก็ครับ foundation มาก่อนนะครับผม เอา 12 แล้วกันนะครับผม เอามาแค่ 12 อันก่อน แล้วก็เอาหินมาอันนี้มาด้วยนะ เอามาปูนะครับผม โอเค 7 เหลืออีก 5 เนาะ เราขาดเป็นซีเมนต์แล้วก็ใส่ซีเมนต์ไป ปึ๊บ ขาดอีก 5 เอามาอีก 5 มาอีก 5 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเขาแค่รอนะครับผม แล้วเราเนี่ยต้องการบันไดด้วยนะ เอา 2 อันแล้วกันนะครับ บันไดสำหรับขึ้นนะ เป็นทางขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปเตรียมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในการเป็นแอร์โรงฟักไข่อะไรประมาณนี้ แอร์ผมเรียนรู้มายัง แอร์ โอเค ผมเรียนรู้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็อิเล็กโทรต่างๆนะ ก็ได้เรียนรู้มาแล้วนะครับผม โอเค แก๊สโซลีนไม่มีปัญหาเพราะผมมีเยอะอยู่แล้วนะครับ ได้จากการเก็บairdrop นะ โอเค เดี๋ยวเราเอา foundation มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาไอ้แผ่นปูหินนี่มาด้วยนะฮะ เพื่อความสวยงามอะไรประมาณนี้ โอเค เหลือบันไดอีก1อันครับ ก็เอามา โอเค เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ทำการฟัง foundation กันเลยนะฮะผม ผมไม่รู้ว่าจะเอาตรงแหล่งไหนดีเป็นโรงฟักไข่ เอาเป็น กลางน้ำดีไหม <laughs> กลางน้ำก็น่าสนใจนะผู้ชม ใช้เป็นโรงฟักไข่นะครับผม แต่ว่าไม่รู้แหละ ขอวางลองวางดูก่อนนะฮะ <coughs> ถ้าได้ผมก็จะเอานะ โอเค วางไปเรื่อยๆก่อน ไอ้เหี้ยโรงฟักไข่กลางน้ำ มีใครทำไหมเนี่ย โอ้โห มีแค่ผมใช่ไหมในทำ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีช่องอื่นทำหรือเปล่านะ แต่อันนี้ผมขออนุญาตลองทำแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยอยู่นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่ตอนนี้เราต้องการไม้นะครับผม เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปขุดไม้เพิ่มกันดีกว่า โอเค ก็ขุดไม้แถวๆบ้านนี่แล้วกันนะครับ ขี้เกียจออกไปไหนละ โอเค ขวานก็ผม damage แรงอยู่แล้วนะ ขุดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม ต้นละ1ที นี่ เป็นไง นี่ ต้นละ1ที นี่ ปึ๊บ ตัดมาครับ ซอกนี้ผมจะเอาไม้ไปหมดเลยนะครับผม เอาให้อากาศร้อนๆไปเลย <laughs> แม่ เมืองไทยนี่โคตรอากาศร้อนนะผู้ชมนะ ก็ช่วงนี้ก็รักษาตัวด้วยนะครับ บางคนก็เป็นไข้เป็นอะไรเนาะผู้ชม ก็ขอให้หายไวๆนะครับผม โอเค ตัดไม้ไป โอ้ย เมื่อกี้เด้งออกมา ตัดไม่ได้ นี่ตัดไม้ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มไม้เก็บไว้ที่บ้านแล้วเนี่ยผู้ชม เพราะว่าไม้ผมต้องใช้เยอะมากนะฮะ โอเค ตึ๊บ อ่ะ ไม่รู้ว่าพอหรือยัง แต่ว่าผมน่ายังไม่พอว่ะ เอาอีก เอาอีก นะฮะ เราต้องเอาไม้ไปเยอะๆก่อน จังหวะนี้ ปึ๊บ ยังไง ปึ๊บ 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 โอเค อีก2ต้น อีก2ต้นครับ ต้นนี้ต้นสุดท้าย อ่ะ เรียบร้อย ไป ไปครับ กันต่อเลย จังหวะนี้ อุ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง <laughs> ทาโบฟักไข่ด้วยนะครับผมผู้ชม แล้วก็นกน้ำแข็งเนี่ย <laughs> ผมลืมนะครับผม ตั้งชื่อนะครับผม เป็น อะไรนะ เย็นชาใช่ไหม ไม่รู้ชื่อเขาหรือเปล่านะครับ มันเป็นตัวผู้แต่ก็ได้อยู่ อ่ะ ผมว่าได้อยู่ CHA อ่ะ เย็นชา เย็นชา อ่ะ เย็น นี่ไง เย็นชา โอเค เรียบร้อย อ่ะ ไอ้เย็นชามากตอนนี้ โอ้โห ควันพุ่งเลยนะผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไม้ไปใส่กันต่อนะครับผม ยังไม่พอ เราต้อง craft foundation มาเพิ่ม โอ้ไม้ก็ได้มาเยอะเลยอยู่นะผู้ชม โอเค เดี๋ยว craft มาสักประมาณ 20 อันก่อน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แล้วเราต้องการเครื่องแฟบนี่หว่า ถ้าจะ craft อันนั้นเราต้อง craft เครื่องแฟบมาก่อน เราต้อง craft <laughs> ไอ้เหี้ยของเขาใช้โคตรเยอะนะผู้ชมนะ โอเค ผมก็ลืมไปว่าอิเล็กทรอนิกส์มันต้องใช้เครื่องแฟบ เดี๋ยว เครื่องแฟบนี้ต้องการน้ำมันนะครับ แล้วก็ spark powder นะ spark ผมไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยว craft ใหม่เลยแล้วกัน น่าจะไม่มีนะผู้ชม spark อ่ะ craft มาก่อน โอเคครับ มัน craft ได้ทีละ2นะครับ เร็วอยู่ ผมเอาเครื่องเดียวก็พอนะ เพราะว่าขี้เกียจ craft ละ spark powder นะครับผม อยู่ไหนวะ อยู่นี่โอเคเรียบร้อยเลือกเครื่องแฟบมา1อันแล้วเรามีแก๊สโซลีนหรือเปล่า นี่ไงแก๊สโซลีนประมาณ300นะครับผมยังไงก็พออยู่แล้วนะฮะแล้วก็เอาเครื่องแฟบเนี่ยไปตั้งเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนดีไปตั้งข้างนอกดีกว่าไหม ผมว่าไปตั้งข้างนอกดีกว่านะครับผู้ชม ตรงนี้ไม่น่าจะดี โอเคก็เอา foundation มาเพิ่มนะครับผมจะมีอะไรผมก็เดี๋ยวตกแต่งเสริมเอานะครับผู้ชมนะ อันเดียวอีกอันเดียวโอเคได้แล้วนะครับไปวางกันต่อเลย foundation 20 อันไม่รู้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองดูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วจ้า1 2ปึ๊บอ่ะ โรงฟักไข่ผมก็จะเอาไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะผู้ชมนะ ก็เอาพอประมาณนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ โอเคผมว่าน่าจะพอละนะครับเดี๋ยวขาดตรงไหนก็ไปต่อเติมเอา พอหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอวางไปก่อนนะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่า ปึ๊บอ่ะโอเคอย่างนี้ก็ได้นะผู้ชมนะ แล้วเราก็วางบันไดเข้าไปนะครับผมบันไดฝั่งนี้ <laughs> บันไดอันเดียวโอเคอันเดียวก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา แล้วเราวางเครื่องแฟบตรงไหนดีอะ เครื่องแฟบกูจะวางไหนดีวะเนี่ย โอเคผมเอาเครื่องแฟบวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะผู้ชม ปึ๊บวางลงไปนี่ใส่แก๊สโซลีนไป นะครับก็แบ่งครึ่งมาไม่ต้องใส่เยอะอะไรมาก โอเค สิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นก็คือ อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็พวกสายไฟอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ต้องการเหล็ก คริสตัลเรามีไหมเนี่ยติดตัว คริสตัลมีอยู่ได้อยู่ อิเล็กโทรนะครับผมจำได้ว่าอิเล็กโทรผมมีเยอะ เดี๋ยวในบ้านมีเยอะนะครับแล้วก็โพลิเมอร์ก็มีเยอะนะ แล้วก็เหล็ก ingot อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับไปเอาที่บ้านเพิ่มกันดีกว่า มาเราวิ่งไวพอสมควรนะครับผม สิ่งแรกที่มันต้องการเนี่ยก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวเอามาเยอะๆเลย โอเค แล้วก็อะไรนะเหล็กใช่ไหม เดี๋ยวเอาเหล็กจากพวกเตาพวกนี้นะครับมีเยอะอยู่ โอเคนี่มี 5,000 ยังไงก็พออยู่แล้ว 5,000 โอเคเหล็กแล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวผมไม่รู้แหละเดี๋ยวขอเอาของไปวางก่อนนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> งงอาจจะงงนิดนึงนะผู้ชมนะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาปูก่อน1 2 <coughs> ผมว่าน่าจะพอนะอันนี้ ไม่รู้พอหรือเปล่าขอวางไปก่อนอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยต่อเติมเอานะครับผู้ชมนะ ก็เป็นหินไปก่อนตอนนี้ เปิดเครื่องโอเคเราครับอันนี้ได้นะครับผม อันนี้ต้องการไม้ใช่ไหมเราจำได้ไม้ไม่มีเลยเว้ยเอาไปใส่อันนั้นหมดเลย เดี๋ยวขอเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน เครื่องแอร์เนี่ยต้องการประมาณสัก40นะครับผมผู้ชม ต้องการประมาณ40อัน โอเคแล้วก็ อันนี้ยกทรง ยกประมาณ2 2ผมว่าน่าจะ2ครับแล้วก็เส้นตรงอีกประมาณ เอามา5ดีกว่าเผื่อไว้แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมมา1อันนะครับผู้ชมโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องการไม้นะครับโอเคเดี๋ยวไปหาไม้แป๊บหนึ่ง ไม้ตรงนู้นเลยจ้าวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงนะผู้ชมนะ ตัดไม้ติดตัวไปนะครับผู้ชม ไม้ผมไม่ค่อยพกติดตัวเลยเป็นไรไม่รู้ <laughs> นี่ตัดไม้ก่อน วิ่งกลับจ้าวิ่งกลับ มา กระโดดด้วยเพื่อความรวดเร็ว ไปเราไม้ใส่กันนะผู้ชมนะปึ๊บ ใส่ไปแล้วอันนี้ต้องการแค่1อันพอนะครับผู้ชมไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวเอานี้มาวางก่อน เราวางฝั่งไหนดี เอาวางมุมนี้แล้วกันนะผู้ชมนะ ปึ๊บอ่ะวางเข้าไป ไอ้เหี้ยถูกหรือเปล่าวะน่าจะถูกอยู่แหละ แล้วก็ต้องเอาสายอันเนี้ยขึ้นมายังไงวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ละ ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับผู้ชม อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวใส่แก๊สโซลีนไปก่อน เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะผู้ชมนะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องแอร์มาวางกันก่อนตอนนี้เครื่องแอร์เนี่ยผม craft มาประมาณ40อันนะผู้ชม ไม่รู้จะพอหรือเปล่า โอเควางไปก่อน2 3 4 5ไม่รู้จะกว้างเกินไปหรือเปล่านะผู้ชม โอเค แต่ก็วางไปก่อน อันนี้เนี่ยจะวางยังไงก็ได้นะ วางผิดวางถูกก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ ปึ๊บ แต่ที่รู้ๆเนี่ยมันก็คือต้องใช้ประมาณเกือบ40อันนี่แหละนะผู้ชมถึงจะฟักไข่ได้นะ ปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้ไม่รู้ได้กี่อันแล้วแต่ว่าน่าจะได้เยอะอยู่ โอเคเอามาก่อน <coughs> ผมว่ามันกว้างเกินไปหรือเปล่าวะ มันน่าจะกว้างเกินไปนะผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรลองดูก่อน อาจจะวางไม่ค่อยตรงอะไรมากนะ <laughs> ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ปึ๊บวางเกินไปก่อนตรงนี้ใส่ไปคนละมุมไป ปึ๊บอ่ะ ค่อยๆใส่ครับคนละมุม แล้วเราต่อสายเคเบิล เข้าไปนะครับหลังจากที่ วางอันนี้เสร็จเนาะ ปึ๊บวางเสร็จแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนอันนี้ก็ต่อขึ้นไปนะครับผม ใครที่ต่อไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมสอนเลย ก็ต่อตามผมได้นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยสวยอะไรนะ <laughs> ถ้าต่อตามผมเนี่ย อาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจนะครับบางคน แต่ก็มันก็สามารถฟักไข่ได้นะ ที่หนึ่งโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็วางประจุอันนี้โอเคเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเอาไข่มาทดลองแป๊บหนึ่งนะครับว่า ฟักได้หรือเปล่านะครับ ถ้าฟักไม่ได้เนี่ย ผมต้อง craft แอร์เพิ่มนะ โอเค ไข่ที่เราจะทดลองเนี่ยก็จะเป็นตัวไหนดี อันนี้เป็น Poison นะครับ Tyranno Shock Indominus Frozen Wyvern T-Rex Poison แล้วกันนะครับผม เอามา1ฟองก่อนทดลอง มา เดินไป craft กันเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำกรอบทีหลังนะ ตอนนี้ก็เอาเป็นโคมไปก่อน ตอนนี้ วางไปเลยกด0เอ้ยกด O กด O ไม่ใช่กด0นี่วางไป ไม่รู้ได้เปล่าลองเปิดดู ได้นะครับผมโอเคได้แล้วได้แล้วโอเค นะครับ ตอนนี้ก็ฟักได้แล้วนะผู้ชม นอโอเคฟักได้แล้ว แต่ผมยังไม่ฟัก <laughs> ผมยังไม่ฟักนะผู้ชม part นี้ผมเอาแค่ลงฟักไข่พอนะ เดี๋ยว part หน้าถ้าใครอยากให้ผมฟักตัวอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับผม ผมอาจจะฟักเป็นPoison T-Rex ก็ได้นะผู้ชม อยู่ที่ผู้ชมต้องการที่จะดู ผมยินดี ฟักให้หมดนะครับผู้ชมนะวันนี้มาด้วยนะผมจะสร้างแบบสไตล์บ้านนะผู้ชมแต่ว่าผมจะเว้นช่องไว้นะครับตรงกลางเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่องที่ไดโนเสาร์ออกนะผู้ชมตัวเล็กจิตลิด <laughs> เฮ้ยทำไมกูไม่สร้างอันนี้วะ ผมสร้างเป็นกระจกดีกว่าเนี่ย โอ้โหแล้วสร้างวอลมาเต็มเลย <laughs> นี่หลังคานะครับผมเอามาสักประมาณ30อันเผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้มาด้วย เอาเป็นแบบตกแต่งด้านหน้านะครับผู้ชมเป็นเหมือนกับราวบันไดนะฮะโอเคครับเสร็จแล้วก็เอามาเรียบร้อยตอนนี้ก็ทำการไปวางเพิ่มกันเลยดีกว่า วิ่ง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 มาแล้วจ้า โอเคเดี๋ยววางเป็นกรอบตรงนี้เลยนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับเป็น เหมือนกับบ้านกลางน้ำไงไม่รู้ <laughs> แต่เป็นโรงฟักไข่นะผู้ชมนะไม่ใช่บ้านอันนี้ เดี๋ยวเผื่อบางคนแบบเข้าใจผิดไง เฮ้ยมึงสร้างบ้านหรือสร้างโรงฟักไข่กันแน่อะไรประมาณนี้แต่ไม่มีใคร ดูผิดหรอกไอ้เหี้ยยังไงมันก็ถูกอยู่แล้วนะโรงฟักไข่ นี่เดี๋ยวผมทำ2ชั้นดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชั้นเดียวก็เหลือเฟืออยู่แล้วผมทำ2ชั้นไปเลยดีกว่า อ่ะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางวางวางเอ้าไอ้เหี้ยขาด1อันชิบหาย โอ้โห โอ้โหไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้เหี้ยผมครับราวบันไดมาผิดโอ้โห ไอ้เวนเดี๋ยวครับผิดนะครับผู้ชมนะไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ ปึ๊บปึ๊บเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้ขาดอีกหนึ่งใช่ไหมไอกระจก ต้องการคิตตันอีกโอ้ย คิตตันก็หมดไอ้บ้าต้องไปเอาข้างล่าง เดี๋ยวแบ่งคิตตันมาก่อน คิตตันผมก็จะหมดอีกแล้วนะโอ้โหใช้เยอะมากเดี๋ยว ใส่ไปก่อนนะ ขาดอีกหนึ่งนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้เราคราฟไอ้อันนี้มาด้วยไม่ใช่หรอ อันนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาหลังคามาด้วยดีกว่านะผู้ชมนะ เอาหลังคามาด้วยนะครับเชลลิงอยู่ไหนเมื่อกี้ผมคราฟไว้ เชลลิงเดี๋ยวนะ เอาเชลไม่มี กูคราฟเชลลิงมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอ้ย เดี๋ยวต้องรอเชลลิงใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวางอันนี้กันก่อน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้ยดูสวยอยู่นะมันดูสวยอยู่ เดี๋ยวเราบันไดเนี่ยเดี๋ยวค่อยคราฟนะครับผู้ชม โอเควางตรงนี้ไปก่อน ก็วางเป็น ไออันนี้อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ครับผู้ชม ปึ๊บนี่ เป็นไงโอ้โหสุดยอด อ่ะแล้วก็วางอันนี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิดข้างบนนี่ นี่ครับผมประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะผู้ชม แต่มันก็ได้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยสวยอะไรหรอกนะผู้ชม <laughs> อาจจะดูแบบนิดนึง มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราไปกันต่อ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยว ต้องการ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ยแล้วก็เอาวอลมาเผื่อด้วยนะครับผู้ชมอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนโอเค วิ่ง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  ครับเอาวอลมาปิดนะครับผม ปิดตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ อาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยอะไรนะผู้ชม ก็มันเป็นแค่โรงฟักไข่นะ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บวางไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ก่อน ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ตรงวะ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ตรงวะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะครับผม แต่ก็อาจจะดูแบบโอเคอยู่นะ โอเคตรงนี้ก็วางตกแต่งไปอีกนิดนึงโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นราวบันไดนี่อย่างนี้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ผมไม่เอาดีกว่านะผู้ชม เอาเป็นราวบันได ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าไดโนเสาร์จะได้ออกง่ายขึ้นนะครับ ตรงนั้นมันแบบมันที่แคบเกินไป โอเค เอาเป็นราวข้างๆนี่แหละนะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ เครื่องแฟบ แม่เครื่องแฟบบัง ปึ๊บ ตรงนู้นด้วย เดี๋ยว โอ้โห วางไม่ได้เว้ย ประมาณนี้ อ๋อ ผมไม่รู้ว่าไดโนเสาร์จะออกได้หรือเปล่า เดี๋ยว pick up มาก่อน ผมว่าควรที่จะวาง foundation ตรงนี้เพิ่ม เอาไอเวน foundation ก็ไม่ได้เอามา โอ้ยเนาะ โอเค ผมว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้นะผู้ชม อย่างนี้ก็สวยอยู่ ปึ๊บ เดี๋ยวก็วางอันนี้กันไปก่อน วางหลังคา อ่ะ ประมาณนี้ หลังคาเนี่ยผมวาง เลยมานี่นิดนึงนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อน ยังไงเอ่ย วางไงดีเอ่ย <laughs> มันก็วางดีไซน์ยากอยู่นะ โอเค นะ ผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้โรงฟักไข่มาอีก1โรงนะครับผม ผู้ชมนะ คลิปก็อาจจะยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตกแต่งเพิ่มทีหลังนะผู้ชมนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสร้างยากอยู่นิดนึงนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ สร้างโรงฟักไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ตกแต่งเนาะผู้ชมเนาะ โอเคนะครับ สำหรับ part หน้านะ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ part หน้า part นี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ขอให้กดกันเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะ โอเค <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะผู้ชมเนาะ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า